พามาดูเจ้าช้างไวไฟครับ โอ้โห สุดยอด มาตรฐาน
จอดแต่ลม
โอ้ ฟิวอยากได้นี่เออ
เบิ่งรถตีหน้าเบิ่งรถย่ำหน้าเขา
โอ้ ได้การได้การ อันนั้นรุ่นใหญ่ อันนี้รุ่นน้อย โอ้ รถตีหน้าก็มีวะ
โทโบเขา
เดี๋ยวพาเดินชมครับ รถเกี่ยวนวดข้าว จี พี เอส อัจฉริยะ
ใส่แบกอีบอล
โอ้ เจ้าช้างครับ รถตีของเจ้าช้างครับ รอแท็กอย่างดี เบิ่งแท็ก โอ้ แท็กเล็ก อย่างคักเลยวะ ป้า โอ้ ดูระบบช่วงล่างครับ โอ้ ช่วงล่างหนาแน่นมากครับ โอ้ บักใหญ่หนึ่ง ลูกบักใหญ่ไหม เดี๋ยวพามาดูเทอร์โบครับ โอ้ โบลูกบักใหญ่วะ โอ
โบสองก้อนเลย้นี่
เทอร์โบคือคักแต่ว่า
เรื่องของรถเกี่ยว
อันนี้เป็น โอ้ พัดลมเนี่ยกับบักใหญ่
ของรถเกี่ยวอ่ะดิ
ฟิวอยากได้นี่ ดูระบบปั่นครับ บ้าน ระบบปีกเนี่ย เนี่ย ปีกรูปข้างเนี่ย เป็นระบบไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกทั้งสองตัว เออ เวลานั้นเขาไปหอดเนาะ เบียดเข้าข้าง ถ้าเขาเบียดข้างกันได้หน้าเนี่ย เก็บปีกขึ้นครับ ฮุบเขาว่านะ เวลาไปพื้นที่กว้างกัน เอาปีกลงมาเราเบิ่งปีกครับ บ้า เบิ่งพวกสปริง บักใหญ่ อาด บ่เผารถหกล้อเพิ่นว่านะ ดูระบบเพลาข้างครับ โอ้โห สุดยอด ปาดพุ่นนะ เบิ่งเพลากลาง โอ้ ตัวเดินเนี่ย กับบักใหญ่คือกันเลย แต่ว่าข้อมูลบ่รู้ว่า ยังไม่เห็นโบชัว เบิ่งปาดบักใหญ่ ตัวตึงโซ่ก็มีครับ ตัวปรับโซ่ครับ อันนี้ถังไฮดรอลิก ยางหนาโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้มี hot air เอ่อตู้แอร์ครับเป็นตู้แอร์นะเออ บ่ต้องย่านฮ้อน
แต่ลมแต่ลม
ลูกปืน มีหมองอัจจระบีให้พร้อมลูกปืนเนี่ย เกือบทุกจุดเลยครับลูกปืน
จอดรถแต่ลมพอดี
อ่าแต่ล่มแต่ล่ม แต่ล่ม เออ จัดก็น่าวะเออ เอาไปให้บักฟิวครับก็น่านานานี่นะ
พูดของคูปต้าคูปต้า
อันนั้นยันมาครับเดี๋ยวพาเดินไปดู เดี๋ยวเขามามาพี่เบิ้งรถเกี่ยวก่อน
เบิกโบไปเบิกโบ
มาดูรถเกี่ยวเจ้าช้างรุ่นเล็กครับ ดูระบบเครื่องยนต์
ทูมีโบกัน
ปาโท เบิ่งเครื่องก่อน อยู่ใส่ละ โอ้ service ง่ายครับ ถอดออก เปลี่ยนสายพานเนี่ยถอดออกง่าย ข้อดีของเจ้าช้างเนี่ย เปลี่ยนสายพานถอดออกง่ายครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ เวลาเปลี่ยนสายพานเนี่ยมันถอดออกง่ายครับ อันเนี้ย เนี่ยไม่มีอะไรครอบเลยนะ มีอยู่ เวลา service เปลี่ยนสายพานเนี่ยโอ้ ง่ายง่ายง่าย ดูล้อแท็ก ระบบช่วงล่าง เออเหอ เนี่ยเวลาเขาตึงแล้วนะ บักยางใหญ่แข็งโป๊กเลย เครื่องยนต์
ช้างน้อย
ไดชาร์จ สร้างน้อย อันนี้เป็นสร้างน้อยเด้อ ดูระบบถังน้ำมันครับ ดูชุดด้านข้างนะครับ หม้อน้ำอยู่ด้านบน มีท่อกรองอากาศ โอ้ ปากเกียวครับปากเกียว อาพามาดูปากเกียวครับทีนี้ นวด หนวดกุ้ง ลูกนม โอ้สุดยอด มาดูเกียวดัน ฟันครับ ปาดโท มีพัดลมให้ด้วยครับเจ้าช้าง ช้างน้อยจอมพลัง ไว้ ไป ทกส <laughs>
นี่เบิ่งคันนี้ก่อนเบิ่งคันนี้ก่อนนี่
ฮะ อันนี้เป็นรุ่นเล็กครับ เดี๋ยวพามาดูรุ่นใหญ่ครับ
นี่นี่จากไหนคันนี้
เนี่ย ชอบตรงเนี้ย มัน service ง่ายครับ เวลาเราเปลี่ยนสายพานเนี่ย service ง่ายครับ ดูหนวดกุ้ง ปากเกี่ยวน่าจะสามเมตรครับ โอ้โห ดูปากเกี่ยวตัวนี้ครับ รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ ปากเกี่ยวรุ่นใหญ่ครับ น่าจะสามเมตร ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเนี่ยก็เอา เอาเข้าเอาออกได้นะ ถังน้ำมันเนี่ย เวลานั้นเราก็ดันเก็บเข้าไปนู่นครับ มีตัวล็อกให้ด้วย เวลานั้น เวลา service ครับ อันเนี้ยดันออกมาครับ ถังของเขาน่าจะเป็นสแตนเลสครับ สแตนเลสสามศูนย์สี่ โอ้โห ขึ้นงานสแตนเลสทั้งลำครับ สุดยอดได้เลยวะ
ชอบแค่นี้ครับ
เดี๋ยวดูระบบช่วงล่างครับ โอ้ ตัวเดิน
ชอบแค่ตัวนี้ครับ
โอ้ เนี่ยบักฟิวมักอันนี้ มักอย่างเดียวบักฟิว เออ ดู เครื่องยนต์ทรงพลังมากครับรุ่นนี้ เนี่ย ชอบตรงนี้เลยเนี่ย สายพานมัน service ง่ายครับ เวลาเปลี่ยนสายพานเนี่ย เออ ข้อดีของสัญลักษณ์ของช้างเลยครับ สายพานเปลี่ยนง่ายครับ ขึ้นได้บ่เนี่ย ไปนะฟิว เขาให้ขึ้นอยู่ อันนี้เป็นกล่องเครื่องมือครับ กล่องเก็บเครื่องมือ เอ้ย สายพานอันนี้ก็เปลี่ยนง่ายเลยนี่ ถอดเปลี่ยนดอกนี่เลยนี่ โอ้ ก็ง่ายอยู่ ไม่มีปัญหาครับ ธกสช่วยได้ครับ <laughs> เจ้าช้างไวไฟ
คือสิเกี่ยวเขาลบนี้หน่อย
ฮะ ไว้ดันเลยเหรอ โอ้ มักแต่ส่วงล่างเนี่ย นี่ละทีเด็ดของมันสายพานเปลี่ยนง่ายครับ service ง่าย ท่อส่งเข้า โอ้ แอล อี ดี อย่างดี มาตรฐานสลองห้าสิบปีบ่เนี่ย ฟิวไปใส่แล้ววะ เดี๋ยวพาเดินดูด้านหน้าครับ พี่แล้วมักอันน้อยพี่แล้ว หน้าเฮามันน้อยเนาะ โซนโซนบ้านเราน้ำเล็กต้องเอาคันนี้ครับ เจ้าช้าง ไปขึ้นไปวะ ว้ายมันคือบดใจแท้วะ ดูสายพานกระจกก็มีให้เนาะ เนี่ย สายพานมันอยู่ข้างนอกนะ service ง่ายอยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนครับ โอ้ ด้านในครับ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างครับ มีที่วางของให้ด้วย โอ้ มันขึ้นทางใดเหรอ โอ้ เนี่ยชุด control ครับ อันนี้ชุด control ชุด control อยู่นี่ครับ โอ้ กล่องฟิว service ง่ายครับ พวกไฟหน้าพวกอะไรเนี่ย มีบอกอยู่ตรงนี้ เกจวัด เนี่ยมีบอกให้ครับอยู่ตรงนี้ ความเร็วรอบครับ อันนี้ มันจะมีอุณหภูมินะครับ บอกให้ อันนี้แบตครับ อันนี้น้ำมันครับ ชุด control ก็ประมาณนี้ครับ ชุด control กว้างครับ โอ้ ได้การอยู่ กว้างอยู่ครับ กว้างอยู่ คันเล็กมีกล่องเครื่องมือให้ด้วยครับ ไปลงไป เอานี่กูลงไปน้ำเนี่ย อาสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม